โอ้ย แล้วมันขึ้นได้บอเนี่ย <laughs> อลังการน่าจะคุ้มค่า หกสิบบาทผมอยู่นะ ดูเมฆฟ้าเมฆฝนบนนี้นะครับ น่าจะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คิดว่าเดี๋ยวอีกสักพักสักครึ่งชั่วโมงถ้ามันโล่งมันก็น่าจะโอเคนะแต่เมฆฝนเหมือนเหมือนฝนมันจะตก แล้วเราต้องไปทางเส้นนี้นะครับไปข้างหน้าอีกประมาณสักสี่สิบกว่าโลก็ถึงเมืองสาละวัน แล้วเราจะไปพักกันที่นู่นอีกทีหนึ่งหวังว่าจะไม่มีเนินถ้าไม่มีเนินเนี่ยผมว่าก่อนเที่ยง ผมน่าจะถึงเมืองสาละวันน่ะ สะพานข้ามคลองข้ามทางน้ำที่นี่นะ กำลังทำ อยู่หลายที่และกำลังทำอยู่ทุกทีที่ ผมมา ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะทำเสร็จสักที ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าที่นี่มันมีลำรางมีน้ำอะไรที่ไหลมาจากทาง เขาทางอะไรค่อนข้างเยอะ นะครับก็เลยทำให้มันมีน้ำไหลผ่านตลอดเวลา วันนี้ อากาศไม่ร้อนนะครับแต่ก็ไม่ได้เย็นเยือกเหมือนเมื่อวาน กำลังขี่สบายๆ ผมมาได้สักประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ ยังไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นทางเนินสลับขึ้นลง ทางเนินทำให้หิวแล้วสิ เดี๋ยว ต้องหาข้าวกินหาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับ อาจจะกินเฝอกินอะไรเนี่ยอากาศมันเย็น กินเฝอหน่อยก็ดี ร้านแม่ภู กินข้าวก่อน สั่งกะเพราไก่ไข่ดาวเข้าไป ลมแรงมากเลย อันนี้คือเมนูเขานะ โหราคาอาหารตามสั่งเนี่ยก็ ไม่ถูกนะ ตอนนี้ราคาแพงอยู่ ส่วนมากก็มาจากไทย ซอสเผ็ดน้อย น้ำพริกน้ำปลาตาปลาหมึก ฝาน้ำตาล แล้วก็สำคัญที่นี่ก็กะปิ ตาเรือใบ รู้เขากินซอสกะเพราเป็นไง อืม ก็โอเคอยู่ ไก่นะ อืม อืม นี่คือกะเพราไก่ไข่ดาวในแผ่นดินลาวครับ ใกล้ๆทางเขามีน้ำตก ผมเปิดในแผนที่แล้วมีน้ำตกจริง ชื่อน้ำตกตาดเลาะกับตาดหัง ใช่เปล่าไม่รู้นะ มันเข้าไปประมาณสักโลนึงอะฮะ จากหมู่บ้านตรงเนี้ย นี่วะ ทางก็จะออก ทุรกันดารหน่อย ผมเห็นแล้วนะครับน้ำตก ตาดเลาะ รับรองเลยครับว่า น่าจะคุ้มค่าอยู่สำหรับการเสียเงินหกสิบบาทวันนี้ น้ำตกอ่ะมันมี สะพานลิงข้ามไป นะครับมันอยู่ด้านบน น่าจะเดินขึ้นทางนี้นะ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะลองเดินข้ามไปดูนะ ไหนๆก็เสียเงินแล้วไป ก็ นิดหน่อย โอเค มันจะเสียวไหมวะเนี่ย อ๋อเขาห้ามเดิน <laughs> โอ้เราก็นึกว่าเดินได้ เขาเอาโซ่มาล่ามไปแล้วเขาห้ามเดิน เดี๋ยวลองเดินไปอีกสักนิดแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า อ๋อ เหรอ โอ้ย แล้วมันขึ้นได้บอเนี่ย <laughs> โอเค ผมเจอพี่คนลาวคนหนึ่งเพื่อนมาหาปลา เพื่อนบอกว่าลงไปได้ จะไปเบิงพี่เพื่อนทอดแห ฮะ งม โอ้ บ่ได้เอาเชือกลังข้อมือไว้บ่ โอ้ โอ้ แล้วก็ลงไปหาปลาต่อ คือต้องต้องรู้ว่ามันมันเดินยังไงด้วยนะตรงนี้อันตรายเหมือนกันนะ เอาละครับได้เวลากลับขึ้นไปแล้ว น่าจะมีเด็กพวกหาหอยหาปูอะไรแถวนี้นะ ได้เวลากลับขึ้นไปแล้ว ไปเดิน คือต้องขอบคุณพี่ที่แกหาปลาอยู่แถวนี้นะ ถ้าแกไม่ชี้ช่องนี่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันสามารถลงมาตรงนี้ได้แต่เวลาขึ้นนี่ก็ ลำบากหน่อย ถ้าอายุเยอะกว่านี้น่าจะลำบาก โอเค โอเค ฮ่า ตาดหังไม่ใช่ตาดแหง ผมว่าได้เวลา สมควรแล้ว น่าจะต้องเดินทางกลับออกไปแล้วนะครับผมเหลืออีกประมาณยี่สิบ แปดกิโลเมื่อกี้วัดจาก จี พี เอส ดูแล้วจะถึงตัว สาละวัน แล้วเราค่อยไปหาที่พักกันที่สาละวันเนี่ยแหละครับไม่ไปไหน ตรงนี้เนี่ยเดิมมันมีสะพานนี่ มันเดินข้ามฝั่งกันได้ แต่ตอนหลังสะพานมันหักอะเนาะ ฝั่งตรงข้ามมาเป็นวัด ถ้าเข้าจากฝั่งตรงข้ามมันน่าจะได้เที่ยวฟรีหรือเปล่าไม่รู้นะ คราวหน้านี่ต้องลองถามจากร้านค้าร้านอะไรข้างนอกแล้วล่ะ เข้ามาตรงนี้มันอาจจะเป็นที่ส่วนบุคคล แต่ถ้าเข้าจากทางนู้นเป็นที่วัดก็อาจจะได้เที่ยวฟรีนะ เออ พลาดแล้วเปล่าวะโอเค ผมถึงเมืองสาละวันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ถึงแยกตรงนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าผมเลี้ยวซ้ายออกไปอ่ะ มันจะไปออก เอ่อ วิ่งวิ่งไปหาแม่น้ำโขงประมาณสักเจ็ดสิบโล ซึ่งพรุ่งนี้เราจะไปเส้นนี้ แต่ถ้าวันนี้เราจะไปดูในเมืองในตลาดเขาสักหน่อยว่าเป็นยังไง แล้วก็ถ้ามีที่พักมีตลาดอะไรแถวนั้นก็อาจจะหาที่พักอยู่แถวนั้นนะเมืองนี้เป็นเมืองที่มีแม่น้ำเซโดนเนี่ยครับผ่านเมืองนะครับ ซึ่งแม่น้ำเซโดนนี่ก็ผมว่าใหญ่ไหมใหญ่นะใหญ่ แต่มันก็คงไหลผ่านหลายเมืองมากว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับนู่นแล้วตรงนู้นเป็นเขา แล้วตรงนี้ก็จะมีลุงคนหนึ่งที่แกหาปลาแกไม่รู้แกวางเบ็ดหรือวางลอกอะไรไว้ข้างล่างคือทำให้เห็นว่าน้ำมันไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับ อาจจะทั้งๆที่อันนี้อันนี้มันปลายหน้าฝนนะ จริงๆน้ำมันน่าจะเยอะอยู่นะ ทำไมน้ำมันดูไม่เยอะยังไงไม่รู้ เห็นไหมฮะ เห็นลุงแกเดินอยู่ไหมโอ้เห็นจำได้ไหมครับ บนน้ำตกที่เราเจอคนทอดแหเขาก็ทอดแบบนี้นะครับเขาไม่ได้ผูกแหติดมือเขาเหวี่ยงแล้วไปงมเอาแล้วแหปากเล็กๆไม่ยาว เอาละโอเคและในเมือง สาละวันเนี่ยมันมีวัดวัดหนึ่งที่ผมเห็นอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาลงรูปไว้ น่าจะอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหาดูก่อน นะครับคิดว่าน่าจะอยู่ไม่ไกลเพราะดูจากในแผนที่แล้วอยู่ไม่ไกล เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วัดใหม่ วัดใหม่ วัดกลางสาละวัน โอ้อันนี้เนี่ยครับที่มันอยู่ในรูป ที่ท่องเที่ยวอ่ะ เป็นวัดที่มีโบสถ์อยู่กลางน้ำฮะ แล้วเขาก็มีปลาเลี้ยงปลาไว้ให้อาหารอยู่ข้างล่าง
มันเฒ่าพี่พี่ เอ้าให้เต่าน้ำอย่าเฝ้าให้มันขึ้นมาเทิงแน่ ให้มันขึ้นมาเทิงแน่เห็นโตมันแน่ โอ้นี่เต่าใช่ละปลาสีขาวค่ะ พูดไปพุ่นเลยพูดพูดปลาสีขาวพูดเด้ เพิ่นบ่แพ้หมูติเพิ่นเฒ่าแล้ว
จริงๆถ้าเขาขัดสักนิดนึงน่าจะโอเคนะ ขี้นกเยอะไปหน่อย แล้วก็ ถ้าดูตอนนี้มันกำลังเอียงอยู่ นะครับไม่รู้ว่าโครงสร้างเป็นยังไงบ้างแล้ว แต่ว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ โบสถ์กลางน้ำ นะครับมุมนี้มันพูดถึงวิถีชีวิต ของคน นะครับ การหาปลานี่ นี่ก็อาจจะหมายถึงการพวกหาของป่า นะครับ การสีฝัดข้าว ทอผ้า บุญบั้งไฟ อันนั้นคือการผูกแขน อันนี้คือทำบุญ ทำนา อะไรอันนี้ไม่รู้ ล้างเนื้อหรือเปล่าไม่รู้ สงกรานต์ นี้ด้านหลังมันจะพูดถึงเรื่องการบูชาแล้วก็เรื่องพุทธประวัติ นะครับซึ่ง อันนี้นี่มันคล้ายๆกับ ตัว นครวัดอังกอร์วัด นะครับซึ่งมีโบสถ์อยู่ตรงกลางแล้วทีนี้มันพูดถึงเรื่องราวของ อ่าแต่ละด้านมันพูดถึงเรื่องราว ของวรรณกรรมอันนี้อ่าด้านนี้มาพูดถึงเรื่องวรรณกรรมแล้วเห็นปะ แต่ละด้านเล่าเรื่องไม่เหมือนกัน นะครับ เห็นเห็นไหมครับแต่ละมุมแต่ละด้านเล่าเรื่องไม่เหมือนกัน นี่เล่าเรื่องด้านขวามือผมเนี่ยประเพณีวัฒนธรรม ด้านหลังเป็นพุทธประวัติ ด้านซ้ายมือผมเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่อง วรรณกรรมพื้นบ้าน นะครับ อ๋อเขามีประวัติอย่างนี้นี่เอง เขามาสร้างเมื่อสัก ยี่สิบปีที่แล้วนี่เองสิบกว่าปีที่แล้ว หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หนึ่งแปดห้าเก้า แล้วมันก็ถูกทำลายลงไปปีเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็มาสร้างใหม่เมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วนะนี่เอง นี่ก็คือ โบสถ์ที่อยู่กลางน้ำของเมืองสาละวันนะฮะ โอ้ออกมาปั๊บฝนทำท่าจะตกเลยดู จะตกไหมเนี่ยถ้าตกก็จะอยู่แถวนี้ก่อน หมดภารกิจที่วัดนะครับเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเดี๋ยวเราไป ตลาดเย็นกัน ผมเห็นแล้วมันมีตลาดอยู่ก่อนที่ผมจะมาถึง แล้วก็ค่อยไปหาที่พัก ตลาดน่าจะอยู่ห่างจากวัดนี้ประมาณสักไม่น่าจะเกิน กิโลละครับ เลี้ยวไปตรงนี้หน่อยหนึ่งก็น่าจะถึงแล้ว นี่ตลาดน่าจะอันนี้นะ ข้างหน้าเนี่ยที่คึกคักคึกคักกันเนี่ย นี่คือตลาดเย็นของเขานะ ไฟไม่ค่อยสว่างนะครับที่นี่
เอากองมาดุดให้
กล้องเท่าไหร่
ให้กองเช้าเอาสามหาก็ได้สองกองนะ
โอ้ย กล่องเดียวอ่ะก็กล่องเดียว
ฮะ กองเดียวเศร้าพัน
อันอันนี้เป็นอย่างครับ
ขนมสั่น เป็นเผือก เผือก
เผือกอ๋อโอเค ตลาดที่นี่ก็คล้ายๆกับตลาดในลาวทั่วๆไป นะครับของก็วางกันอยู่เกะกะก็ไม่มีอะไรแปลกวันนี้ผมก็ได้ข้าวกินมาข้าวกล่องมากล่องนึงแม่ค้าเขาลดให้เหลือยี่สิบพัน ยี่สิบพันก็ก็ตกก็ตกสามสิบกว่าบาทเหมือนกันนะ แล้วก็ ผัดเฝอเส้นเฝอ ผัดเส้นเฝอสิบห้านี่ตกประมาณยี่สิบกว่าบาท บวกกับขนมอีกยี่สิบเดี๋ยวไปรวมให้ดูแล้วไปชิมกันที่ที่พักดีกว่าแต่ว่าตอนนี้ ยังหา บ่อนพักบ่ได้เลย เดี๋ยวไปขี่ไปหาที่พักก่อนแล้วกันนะฮะ ผมถึง ที่พักที่สาละวันแล้วตอนประมาณห้าโมง นะฮะ มาดูว่าวันนี้ ดูที่พักก่อนละกัน ที่พักที่นี่เนี่ย ผมไปหามาหลายที่นะ ก็ปรากฏว่าห้องพัดลมไม่มีว่างมีแต่ว่างห้องแอร์ห้องแอร์ก็อยู่ประมาณสองแสน โหถ้าสองแสนนี่ ห้องนี้อย่างสองแสนนี่ไม่มีอะไรเลยนะมีแอร์กับกับเตียง ที่เตียง ถูกว่ามันนุ่มเกินไปอ่ะน่าจะนอนแล้วปวดหลัง ห้องน้ำ นะมี น้ำอุ่นนั่นเอง นะฮะส่วนห้องพัดลมนี้ถ้าถูกๆก็น่าจะประมาณสักแสนสองอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้หาไม่ได้วันนี้ก็เลยต้องนอนห้อง ที่แพงขึ้นมานิดหนึ่งสองแสนนี่ก็ตกสามร้อยกว่าบาทนะ เออ โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้ที่ตลาดเราได้อะไรมาไปดูกันนะครับ อันดับแรก นะฮะ ข้าวกะเพรา ไข่ดาว ไม่ได้ให้น้ำปลามาไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวลองกินก่อนนะ อืมผมถ้าผมผมกินเค็มกว่านี้มันจะออกจืดๆหน่อยอะ จืดๆเผ็ดๆส่วนอันเนี้ย เขาเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาผัด แล้วก็มีน้ำจิ้มอยู่ตอนแรกมันมีเป็นสปาเกตตี้อ่ะแต่ผมเห็นอันนี้เอ้า ไม่ใช่สปาเกตตี้นี่หว่าเอามาลองกินดูหน่อยสิ เหมือนสีมันน้ำจิ้มไก่อ่ะ ใช่ใช่เลยน้ำจิ้มไก่ แล้วมันจะอร่อยหรอวะ ลองดูนะฮะ ไหนๆก็ลองมาแล้วอ่ะลองดู ส่วนขนมหวานเนี่ยเขาบอกมันเป็นเผือก อันนี้ ยี่สิบพัน อันนี้สิบห้าพัน อันนี้สิบพันทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าพัน สี่สิบห้าพันเนี่ย ก็อยู่ประมาณหกสิบกว่าบาท นะครับเกือบเกือบเจ็ดสิบ นะครับสำหรับอาหารมื้อนี้ทางนั้นมาลองกินดู นะครับ เส้นนี้แม่งจะอร่อยปะวะ เดี๋ยวขอดูเส้นก่อนนะ อือหือ อืม เหมือนเส้นหมี่สัว แล้วพอใส่น้ำหวานๆเข้าไปหวานเจี๊ยบ อันนี้ไม่โอเคเลยตั้งแต่กินมาหลายวันอันนี้ไม่โอเคเลยเพราะผมเป็นคนไม่กินหวานเท่าไหร่ อันนี้ไม่โอเค แต่อันเนี้ย กินได้ เพราะมันก็คือ รสชาติที่เราคุ้นเคยแต่เขาไม่ได้ให้น้ำปลามาเท่านั้นเอง อ่ะทีนี้มา ของหวานแหละ เออกินเผือกจริง เก็บไว้พรุ่งนี้เช้าจะบูดยังวะดูซิมะพร้าวสดหรือมะพร้าว ต้องกินนะพี่มะพร้าวสด ต้องกินคำแรกแล้วกันนะ ออกคล้ายๆหนมกล้วยอ่ะแต่มันกลิ่นมันเป็นเผือกอ่ะ กลิ่นเผือกชัดมากชัดมากและชัดมากจริง อืม เฮ้ยผมว่าผมชอบนะอร่อยนะ ดู มันจะดึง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 แบบนี้นะ ดูน้ำสามอึกอ่ะ ทุกที่เลยจริง โรงแรมทุกที่ในลาวอ่ะ ส่วนมากให้แม่น้ำให้น้ำสามอึกทุกที่เลย เดี๋ยวสักพักหนึ่ง ผมต้องกินให้หมดนะไอ้เผือกเนี่ยเพราะว่ามันเป็นมะพร้าวสด เดี๋ยวมันจะบูดซะก่อน แล้วกินเสร็จก็คงจะพักผ่อนนอนเลยเพราะว่าไม่มีทีวีไม่มีอะไรเลยแล้วก็ พรุ่งนี้ต้องออกเดินทางต่อ นะฮะฉะนั้นก็เดี๋ยวเข้าไปพักผ่อนเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังก่อนวันนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบบาทนะ วันนี้เยอะกว่าทุกวันเลยเพราะว่ามันมีค่า
กินข้าวและค่าโรงแรมที่ปกติจะนอนอยู่แค่ แสนกีบถึงแสนห้าแต่วันนี้โผล่มาสองแสนกีบ นะครับแล้วก็ มีกินข้าวผัดกะเพราแล้วก็มีค่าเข้าน้ำตกที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่แฝงขึ้นมาจากปกติที่เคยขี่แล้วแวะเที่ยวที่ต่างๆนะครับก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายมันเยอะวันนี้ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเริ่มปฏิบัติการคุมค่าใช้จ่าย นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับว่าเที่ยวในลาวยังไงปั่นจักรยานยังไง ที่จะให้ค่าใช้จ่ายมัน ต่ำคนที่มีงบจำกัดที่มาเที่ยวหรือมาขี่เที่ยวเนี่ย จะได้รู้วิธีการนะครับว่าจะทำยังไงที่งบจำกัดของเราสามารถอยู่ได้นานกว่า นะครับถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันครับพร้อมกับมาตรการรัดเข็มขัดวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้เดี๋ยวกินให้เต็มที่ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายนะครับ